กระทิงทำสิงตาสว่าง กีฬาไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด มิตรภาพต่างหาก แต่ซี้ผิดที่ก็ตายได้ สวัสดีครับพี่น้องแชมป์จัดไปวันนี้ผมมีบทเรียนสุดสำคัญสุดล้ำค่าให้กับวงการกีฬาไทยครับ ในฟุตบอลอังกฤษเนี่ยนัดที่ไก่โคเรียนสเปอร์บุกไปชนะนิวคาสเซิลสามต่อสอง มันมีช็อตเด็ดที่สุดนอกสนามครับ ตอนใกล้จบครึ่งแรกเนี่ยเซร์คิโอ เรกิลอน กองหลังแบ็กซ้าย Spanish ของสเปอร์ทีมเยือนเห็นสิ่งผิดปกตินอกสนามเขาเห็นว่ามีแฟนบอลของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลคนหนึ่งหมดสติเขารีบไปบอกกรรมการว่า พี่ครับมีแฟนบอลตะโกนว่าหยุดเกมหยุดเกมผมเห็นมีคนกำลัง ซี พี อาร์ ช่วยชีวิตคนที่หัวใจหยุดเต้นโดยการกดหน้าอกแล้วก็ผายปอดเราเล่นต่อไม่ได้หยุดเกมเถอะพี่ช่วยเขาก่อน และนักบอลทีมเยือนอีกคนก็คือเอริกไดเออร์ ทราบถึงสถานการณ์แล้วก็รีบวิ่งไปบอกทีมแพทย์ของนิวคาสเซิลว่าเฮ้ยให้เอา defibrillator หรือว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจขึ้นไปด้วย และกรรมการก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องก็คือเป่าหยุดเกมและเกมเนี่ยหยุดไปถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ ทั้งหมดนี้มันมี สามช็อตเด็ดสำคัญคือหนึ่งเขาไม่แบ่งฝ่ายครับ แม้ว่าจะไม่ใช่แฟนบอลสเปอร์แต่ทีมสเปอร์มองว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมโลกมากกว่าคนสนับสนุนคู่แข่งเห็นไหมฮะคนไม่ได้จะบอกอ้าวไอ้แฟนคนนี้มันเชียร์ทีมตรงข้ามก็แต่ตายไปซะคิดได้ครับแต่สุดท้ายแล้วเราคือมนุษย์เหมือนกัน สอง สื่อที่ดีฮะสื่อที่ดีต้องเน้นความถูกต้องมากกว่าถูกใจอ่ะถูกใจคืออะไรถูกใจคือคนมันกำลังจะเสี่ยงตายกล้องต้องซูมเข้าไปใกล้ๆถูกไหมฮะไม่ได้ครับประเทศที่เจริญแล้วเขาจะไม่ให้ภาพไม่ดีนำมาเผยแพร่ไม่อยากให้เด็กเห็นดังนั้นกล้องเขาก็จะถ่ายเขาเรียกว่ามุมกว้างหรือว่า wide shot นะครับอันนี้สื่อเราเรียนรู้ได้ สาม เราจะต้องอย่าทำดีแบบผิดหน้าที่ครับ มีคนหลายคนมีอุบัติเหตุแล้วก็อาการแย่ลงเพราะว่าไอ้คนใกล้เคียงเนี่ยไปช่วยแต่ไม่รู้วิธีดังนั้นครับวิถีมืออาชีพ เวลามีอะไรเกิดขึ้นเราเป็นแฟนบอลเราเรียกหมอครับเราอย่าเข้าไปยุ่งฮะ เราแจ้งหมอให้ไวหมอก็ต้องมาให้ไวเราปล่อยให้คนที่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร know what they're doing จัดไปดีกว่าทางนิวคาสเซิลก็ได้แถลงนะครับว่าอาการของคนป่วยนี่พ้นวิกฤตนะฮะไม่น่าเป็นห่วงแล้วก็ได้ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลและหลังจบเกมทั้งเรกิลอนและก็ไดเออร์ได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมเพราะความดีนั่นน่ะ และยังไม่จบครับ Reguilon โพสต์อีกนะครับว่า football is not the most important thing get well soon ฟุตบอลไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดหายเร็วๆนะครับอวยพรแฟนบอลของคู่แข่งนี่แหละครับการกระทำสำคัญกว่าอุดมการณ์ความเชื่อที่บอกว่าเลิกกับเมียเลิกไปเลยแต่เปลี่ยนทีมเชียร์ไม่ได้เปลี่ยนเมียได้ บ้างที่บอกว่าความรักนี่เป็นยิ่งกว่าศาสนาตำนานบางคนบอกว่าฟุตบอลสำคัญยิ่งกว่าชีวิตเรกิลอนได้พิชิตเปลี่ยนความคิดคนทำให้โลกเห็นว่ามิตรภาพต่อคนด้วยกันเองยิ่งใหญ่กว่าสีผิวยิ่งใหญ่กว่าสีเสื้อยิ่งใหญ่กว่าชื่อทีมเรามาเอื้ออาริยะเกื้อกูลกันดีกว่า อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือ Big Match บอลสปาเกตตี้ครับบอลอิตาเลียนนะฮะ ลาซิโอชุดฟ้าชนะอินเตอร์ชุดบลูดำน้ำเงินไป สามหนึ่ง และตอนจบเกมเนี่ยลุยส์เฟลิเป้กองหลังบราซิเลียนวัย ยี่สิบสี่ เบอร์ สาม เสื้อฟ้าเนี่ยนะฮะ ไปโดดขี่หลังฮวาคินโคเรีย กองหน้าอาร์เจนติเนียนอายุ ยี่สิบเจ็ด เสื้อดำน้ำเงินเบอร์ สิบเก้า เนี่ยจนทุกอย่างดูวุ่นวายคือดูตื้นๆก็คืออะไรวะชนะแล้วยังจะไปเยาะเย้ยทำไม คือเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปครับคือคู่นี้เขาซี้กันคือคู่นี้เนี่ยเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันมาสามปี คอเรียเบอร์ สิบเก้า เนี่ยเคยอยู่กับลาซิโอสามปีก่อนย้ายมาอินเตอร์ปีนี้นี่ให้ดูฮะ คนขวาก็คือไอ้คนโดดส่วนคนซ้ายก็คือผู้แพ้ที่ไม่พอใจที่อยู่ดีๆมีคนมาขี่หลังก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันมาจากอเมริกาใต้เหมือนกันซี้กันก่อนแข่งยังมีอวยพรวันเกิดกันในโซเชียลอยู่เลยนะครับแต่หลังจบเกมที่ลาซิโอชุดฟ้าชนะไป สามหนึ่ง ฟิลิเป้ ก็ไม่รู้อารมณ์ไหนแหละครับโดดขี่หลังอดีตเพื่อนร่วมทีมก็ feel ประมาณมวยเนี่ยชกกันจบก็ยังกอดกันได้ทำไมเราจะทำแบบนี้ไม่ได้คือถ้ากอดกันมันเข้าใจไอ้นี่คุณไปขี่เขาไงฮะและไอ้คนขี่เนี่ยอารมณ์คนแพ้เข้าใจไหมครับมันก็ไม่ happy กรรมการก็เห็นนะครับว่าเสื้อฟ้าเนี่ยจงใจเยาะเย้ยยั่วยุไม่มีน้ำใจนักกีฬาก็เลยไล่ฟิลิเป้ออกจากสนามเจ้าตัวนี่ถึงขนาดร้องไห้นะฮะซูมไปดูตาเขาเลยฮะแล้วสุดท้ายก็ยอมรับครับว่าเขาเลือกเวลาผิดไปคือยอมรับว่าสนิทกันและเขาก็รู้สึกว่าอาจบเกมเราเป็นเพื่อนกันก็เลยเล่นกันล้อกันแซวกันด้วยความรักด้วยความซี้ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเลือกเวลาผิดไปก็ขออภัยบทเรียนนี้สำคัญจริงๆนะครับว่าซี้กันแค่ไหนก็ไม่ใช่ทำอะไรได้นะเว้ย อย่างพวกนักกีฬาบางประเทศเนี่ยมีวัฒนธรรมอะไรก็ไม่รู้คือถ้าใครใส่รองเท้าขาวจะต้องไปย่ำรองเท้าเขา เขาเรียกว่าเจิม ฉะนั้นไม่ไหวครับความคิดแบบนี้คนทำสนุกแล้วคนโดนสนุกไหมถ้าคุณมีรองเท้าที่คุณรักษามาดีแล้วมีคนมาเหยียบคุณชอบไหมอ่ะอันนี้เหมือนกัน สอง สงกรานต์เช่นกันครับ คนสาดแหมสนุกสนานหัวเราะ แต่เวลาคุณไปสาดใครเนี่ย คุณรู้ไหมว่าคนที่โดนสาดเขาอยากเล่นกับคุณหรือเปล่า และสามเราเห็นกันเยอะ วันเกิด เค้กมีไว้ให้กิน แต่มันมีบางวัฒนธรรมที่เอาเค้กมาโปะหน้า คนทำหัวเราะสนุกสะใจ แล้วคนโดนเค้กโปะหน้า สุขใจจริงหรือไม่ บทเรียนทั้งหมดนี้ก็คือ เวลาคนทำสนุกเนี่ย คนโดนสนุกจริงหรือเปล่า และช่วงนี้ทุกคนมีความเครียดครับ คิดดีๆครับ อะไรที่ตัวเองไม่อยากโดน ก็อย่าไปทำ และจำไว้ คืนพฤหัสนี้เจอกันช่อง สามสิบหก อยากรวยห้ามประหยัด เคล็ดลับใช้เงินจากตัวพ่อราจาเฟเดอเรอร์ และความลับอะไร คือเหตุผลที่ทำให้เมสซี่เจชนานีอดกลับไทยและไปเมืองนอก พฤหัสนี้แชมป์จัดไปในตัวพ่อ Sport Mafia ห้าทุ่มสี่สิบห้า ช่อง สามสิบหก